นะครับเขาบอกว่าตัวเลขที่เขียนในระบบฐานแปดนะครับในข้อใดหารด้วยสี่ไม่ลงตัวนะครับ ถ้าโจทย์ในลักษณะแบบนี้มันมีวิธีการคิดลัดอยู่นะครับโดยให้เราดูตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับเนี่ยตัวเลขสุดท้ายคือตัวไหนเช่นตัวนี้เนี่ยหก สี่ สองแล้วก็หนึ่งนะครับวิธีการดูก็คือว่าข้อไหนเนี่ยนะครับตัวไหนเนี่ยที่หารสี่ลงตัวเนี่ยตัวของมันเองก็ต้องข้อนั้นอาจจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับมาดูข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งนะ เลขหก หารสี่ ลงตัวไหมไม่ลงตัวนะครับ โอเคข้อนี้ไม่ใช่คำตอบนะครับมาดูข้อที่สอง นะครับเลขสี่นะครับตัวนี้ นะครับดูว่าสี่หารสี่ลงตัวไหมหารลงตัวถูกปะ โอเคแสดงว่าคำตอบก็คือข้อที่สองอ่ะมาดูข้อที่สามด้วยนะครับเลขสองหารสี่ลงไม่ลงไม่ลงตัวนะครับ ข้อที่สี่นะครับหนึ่งนะครับหารสี่ลงไหมไม่ลงตัวเหมือนกันนะครับ โอเคฉะนั้นคำตอบก็คือข้อที่สองนะครับวิธีลัดก็คือให้นักเรียนเนี่ยดูเฉพาะตัวท้ายนะครับว่าตัวไหนเนี่ยที่มันหารสี่ได้ลงตัวก็ตอบข้อนั้นนะครับข้อนี้ตอบข้อที่สองนะครับ